สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ปิดฉากพิธาก้าวไกล ได้เวลาเพื่อไทยตั้งรัฐบาลดันนายก บทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์กรองสถานการณ์ หลังที่ประชุมรัฐสภาเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคม ใช้เวลาตลอดทั้งวัน ในการอภิปรายแสดงความคิดเห็นว่าที่ประชุมสามารถพิจารณาโหวตชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล เป็นนายกรัฐมนตรีรอบสองได้หรือไม่ บนความเห็นทางข้อกฎหมายที่แตกต่างกัน ระหว่างฝ่ายพรรคก้าวไกล ที่ส่งสสลุกขึ้นอภิปรายว่าสามารถทำได้ เพราะรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไม่ได้บัญญัติห้ามไว้ กับฝ่ายสมาชิกวุฒิสภาและสสจากกลุ่มสิบพรรคที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มจัดตั้งรัฐบาล เช่นรวมไทยสร้างชาติที่ได้อภิปรายโต้แย้งว่าไม่สามารถเสนอชื่อพิธามาให้สมาชิกโหวตอีกรอบได้ เพราะขัดกับข้อบังคับการประชุมร่วมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด อันถือเป็นการเสนอชื่อซ้ำตามญัตติเดิมเมื่อ สิบสาม กรกฎาคม ซึ่งที่ประชุมร่วมรัฐสภาใช้เวลาอภิปรายถกเถียงกันร่วม เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง บรรยากาศดุเดือดเข้มข้นพอประมาณ และสุดท้ายต้องมีการลงมติเพื่อชี้ขาด ซึ่งจะต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกรัฐสภาที่ปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งมีอยู่ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด คน จากที่ต้องมี เจ็ดร้อยห้าสิบ คน เพราะมีสวลาออกคนหนึ่ง และพิธาถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดพักการปฏิบัติหน้าที่สส ซึ่งผลที่ออกมาคือ เสียงส่วนใหญ่ สามร้อยเก้าสิบห้า เสียง เห็นว่าไม่สามารถเสนอชื่อพิธามาให้โหวตเป็นนายกรอบสองได้ โดยเอาชนะฝ่าย แปด พรรคตั้งรัฐบาลที่โหวตว่าสามารถเสนอได้ ซึ่งได้มา สามร้อยสิบสอง เสียง และมีสมาชิกงดออกเสียง แปด คน เท่ากับว่า สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา คือวันปิดฉากพิธาก้าวไกลขึ้นเป็นนายก แกนนำจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยอย่างเป็นทางการ เพราะก้าวไกลเสนอชื่อพิธาเป็นแคนดิเดตนายกตอนเลือกตั้งแค่คนเดียวเท่านั้น ไม่มีออปชั่นอื่น มติที่ออกมาจึงเป็นการถอดปลั๊กพิธาและก้าวไกล กลางที่ประชุมร่วมรัฐสภา และนับจากนี้เป็นต้นไปได้เวลาเพื่อไทยทักษิณชินวัตรขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแทนพรรคก้าวไกลโดยสมบูรณ์แล้ว จับกระแสการเมืองถึงตอนนี้ หากสถานการณ์ไม่เปลี่ยน ชื่อที่เพื่อไทยจะดันให้เป็นนายกคนที่ สามสิบ แทนพิธา ก็คือเศรษฐาทวีสิน หนึ่งในแคนดิเดตนายกของเพื่อไทย จากที่มี สาม ชื่อ แม้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวร่ำลือทางการเมืองว่า สสเพื่อไทยหลายปีกไม่ให้การยอมรับเศรษฐา และอยากหนุนอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ลูกสาวทักษิณ ที่เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยมากกว่า แต่ก็ติดที่ทักษิณคุณหญิงพจมาน ยังไม่อยากให้อุ๊งอิ๊งเข้ามามีตำแหน่งใหญ่เร็วเกินไป เลยไม่เห็นด้วยกับสูตรดันอุ๊งอิ๊งเร็วเกินไป ขณะเดียวกันที่ผ่านมาท่าทีการเมืองของเศรษฐาก็แสดงออกหลายครั้งว่าต้องการตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลต่อไป ที่ทำให้แกนนำเพื่อไทยบางส่วนค่อนข้างอึดอัดใจ เพราะแกนนำเพื่อไทยอ่านสถานการณ์การเมืองออกว่าหากเพื่อไทยตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลแล้วเสนอชื่อเศรษฐาในการโหวตนายกรอบสามสัปดาห์หน้า ก็มีแนวโน้มว่าเสียงโหวตเห็นชอบอาจไม่เกินกึ่งหนึ่งคือสามร้อยเจ็ดสิบสี่เสียง เพราะสมาชิกวุฒิสภาอาจตั้งป้อมไม่ยอมให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลเพราะทิศทางของสภาสูงตอนนี้เด่นชัดว่าต้องสกัดไม่ให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลจากปมเรื่องที่ก้าวไกลชูธงการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ทำให้แกนนำเพื่อไทยรู้ดีว่าหากยังกอดคอกับก้าวไกลสุดท้ายการตั้งรัฐบาลจะยืดเยื้อเวลาจะถูกเผาไปเรื่อยๆอ่านสถานการณ์ไปข้างหน้าต่อจากนี้ไปคือเพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและเสนอชื่อเศรษฐาภายใต้เงื่อนไขที่เกิดขึ้นใหม่จากมติที่ประชุมร่วมรัฐสภาเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคมที่ว่า หากเสนอชื่อบุคคลให้โหวตเป็นนายกแล้วชื่อดังกล่าวไม่ได้รับเลือกจะเสนอชื่อนั้นอีกครั้งไม่ได้ นั่นหมายถึงว่า อาจทำให้ชื่อของเศรษฐาไม่สามารถถูกเสนอครั้งที่สี่ได้ถ้าเสนอรอบที่สามสัปดาห์หน้าแล้วเสียงโหวตของเศรษฐาไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบสี่เสียง และหากเป็นเช่นนั้นก็อาจถึงคิวของอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรถูกเสนอชื่อเป็นนายก เว้นเสียแต่เพื่อไทยยอมจัดตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลต่อไปแต่เล่นวิธีแปลกๆคือสร้างกระแสข่าวจะเสนอชื่อชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกอีกคนของเพื่อไทย เพราะรู้ดีว่ายังไงก็คงไม่ได้ถึงเสียงสามร้อยเจ็ดสิบสี่เสียง แต่ที่ทำแบบนี้ก็เพื่อพยายามบอกว่าเพื่อไทยจริงใจกับพรรคก้าวไกล แล้วพอโหวตรอบสามไม่ผ่านจากนั้นมาถึงการโหวตรอบที่สี่ เพื่อไทยค่อยเสนอชื่อเศรษฐา อย่างไรก็ตามหากเพื่อไทยใช้วิธีการตื้นๆแบบนี้ก้าวไกลและคนทั้งประเทศย่อมดูออกว่าไม่จริงใจกับก้าวไกลและอาจทำให้พรรคก้าวไกลเลือกที่จะยอมถอนตัวออกจากการจัดตั้งรัฐบาลไปเองก่อนการโหวตรอบสามก็ได้ หรือไม่ก็อาจเกิดสูตรอื่นอีกก็ได้เช่นเพื่อไทยก็สลัดทิ้งพรรคก้าวไกลก่อนการโหวตนายกรอบสามไปเลยด้วยวิธีการกดดันทางการเมืองที่ทำได้หลายรูปแบบเช่นเมื่อเพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็เรียกอีกเจ็ดพรรคมาร่วมทำ เอ็ม โอ ยู ใหม่โดยการเขียนใน เอ็ม โอ ยู ไปเลยว่าจะไม่ดำเนินการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยเด็ดขาด ซึ่งก็จะทำให้พรรคก้าวไกลอาจไม่สามารถรับแนวทางนี้ได้และต้องยอมถอนตัวจากการร่วมจัดตั้งรัฐบาลไปก่อนที่จะมีการโหวตนายกรอบสาม หากออกมาแบบนี้ประตูก็เปิดโล่งทันทีเพื่อไทยก็สามารถดีลพรรคการเมืองอื่นๆโดยเฉพาะในกลุ่มพรรครัฐบาลปัจจุบัน ทั้งพลังประชารัฐภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนารวมไทยสร้างชาติหรือแม้แต่กับประชาธิปัตย์มาร่วมตั้งรัฐบาล และมีบางพรรคในกลุ่มแปดพรรค ยังเป็นรัฐบาลร่วมกันต่อไปเช่นพรรคประชาชาติที่มีเก้าเสียง ซึ่งหากมีการทำ เอ็ม โอ ยู ว่าจะไม่มีการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง สิ่งที่เพื่อไทยจะได้ก็คือจะช่วยลดแรงต้านและได้แรงหนุนจากสมาชิกวุฒิสภาจำนวนไม่น้อยตามมา ผนวกกับแกนนำในกลุ่มพรรคดังกล่าว เช่นพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก็มีเครือข่ายสวที่ติดต่อขอเสียงให้ได้อีกหลายสิบเสียง เพียงเท่านี้ก็สามารถตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ โดยที่พรรคก้าวไกลก็ต้องกระเด็นไปเป็นพรรคฝ่ายค้านจากแผนการของทักษิณและเพื่อไทยที่กำหนดเกมให้ออกมาแบบนี้ตั้งนานแล้ว Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สถานที่อันสวยงามโอโถงตระการตาแห่งนี้ จะเรียกว่าคฤหาสน์หรือบ้านหรืออะไรก็ตาม แต่เป็นสถานที่ที่เจ้าของได้ทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนถึงเวลาที่เหมาะสม เจ้าของจึงอยากมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตแห่งนี้ ให้กับผู้สนใจได้เป็นเจ้าของในที่ดิน สี่ร้อยสี่สิบหก ตารางวา พื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร ตั้งอยู่ที่อำเภอบางใหญ่ นนทบุรี สนใจติดต่อคุณอภิชัยจุมพลเสถียร โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า